โอ้ร้อนจังเลย
พี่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 
ว่าไงจ๊ะ
พี่ ผมไปขายขวดมาแล้วครับได้ตังค์มาแล้ว
จริงเหรอ
จริงครับ
เดี๋ยวพี่พาไปซื้อทุเรียนนะ
ครับ
ไป
ทุเรียนจ้ะทุเรียนโลละ150เองนะจ๊ะ
พี่ครับพี่ครับผมอยากกินทุเรียนนะครับ
โหเขาขายโลตั้ง150แน่ พี่เงินไม่พอหรอก เอางี้ดีไหม ช่วงนี้อ่ะ น้องก็ไม่ได้ไปโรงเรียนอยู่แล้ว ไปเก็บขวดขายไหม ถ้าได้เงินมาพี่จะรีบพามาซื้อเลย
ดีเลยครับพี่เดี๋ยวตั้งแต่วันนี้ไปผมจะรีบเก็บขวดขายเลยครับ
จ้า
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับพอดีผมเอาขวดน้ำกับกระดาษมาขายครับ
อ่ะมาดีแล้วน้องชายกำลังจะปิดร้านพอดีเลยมาช่างกันซิ
นี่ครับ นี่ครับ
อ่ะทั้งหมดเนี่ยให้20เนี่ยเอาไหม
เอาครับ
โอเคคุยกันง่ายๆอย่างนี้หน่อย อ่ะ
ขอบคุณครับ
ถ้ามีของก็มาขายร้านเฮียได้นะ
ได้ครับ
ขยันจริงๆเลยเด็กหนุ่มเดี๋ยวนี้
โอ้ร้อนจังเลย
พี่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 
ว่าไงจ๊ะ
พี่ ผมไปขายขวดมาแล้วครับได้ตังค์มาแล้ว
จริงเหรอ
จริงครับ
เดี๋ยวพี่พาไปซื้อทุเรียนนะ
ครับ
ไป แม่ค้ามีลูกเล็กไหมจ๊ะ
ลูกเล็กเหรอฉันไม่มีแล้วเนี่ยมันก็ลูกสุดท้ายละ แต่ลูกเนี้ยมันสุกเกิน เธอเอาไหมฉันจะขายให้ถูก
พี่ครับพี่ครับผมว่าผมไม่กินแล้วครับเรากินกันแค่สองคนลูกมันใหญ่เกินเดี๋ยวเรากินกันไม่หมดครับ
เอานาอย่าคิดมาก เดี๋ยวพี่ซื้อให้กิน แล้วแม่ค้าขายให้ฉันโลเท่าไหร่จ๊ะ
ๆฉันคิดโล50 บาทพอเธอเอาไหมล่ะ
งั้นฉันเอาลูกนี้จ้ะ
ทั้งหมดก็3 โล150 บาทนะ
จ้ะ แม่ค้าไม่ต้องใส่ถุงก็ได้จ้ะ เดี๋ยวฉันถือกลับบ้านเอง
ได้ได้
นี่จ้ะ150
ฉันเอาแค่100 เดียวก็พอ
จ้า ขอบคุณมากนะจ๊ะ น้อง วันนี้น้องได้กินทุเรียนแล้วนะ เดี๋ยวรีบกลับไปปอกให้กิน
ครับผม
พี่ภูมิใจน้องมากนะที่มีความพยายาม นี่จ้ะรางวัลของน้อง
ครับพี่ อืมพี่ครับกินด้วยกันสิครับ
จ้า
อร่อยไหมครับพี่
หวานมากเลยอ่ะ